ส่งโต๊ะ8
ได้ครับ แก ไม่กินกาแฟเหรอ
ช่วงนี้ฉันไม่ควรกินกาแฟเยอะ
ใบชา ฉันขอโทษนะ สำหรับทุกเรื่องเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
มันไม่ใช่ความผิดแกฝ่ายเดียวหรอก
แกไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหม ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันรักแกมาก แกคือเพื่อน ที่ฉันรักมากที่สุด ฉันเสียแกไปไม่ได้จริงๆเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
แต่เราก็ไม่เคยเปลี่ยนไปนี่ แล้วที่สำคัญถึงแกไม่มีฉันแล้วยังไงวะแกก็ยังมีคุณซาร่านี่
เอาแล้วไปเกี่ยวอะไรกับคุณซาร่าเขาก็แค่แนะนำให้ฉันมาง้อแกตรงๆ
หรอ ไม่ใช่ว่าเอาฉันไปเป็นข้ออ้างเพื่อให้ได้คุยกับเขาหรอกหรอ
แล้วแกเหวี่ยงทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้เหวี่ยงอย่ามาหาเรื่องกันนะ
ฉันไม่รู้ว่าแกโกรธเรื่องที่ฉันเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณซาร่าทำไมมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องเมื่อคืนนั้นทำให้แกโกรธทุกอย่าง ฉันขอโทษ ฉันเมา
ขอโทษจบแล้วก็กลับไปสิ
ไม่ดิวะฉันต้องมั่นใจจริงๆว่าแกหายโกรธฉันแล้วฉันถึงจะกลับไปได้ แกยกโทษให้ฉันนะ
ช่างมันเถอะ แกกลับไปได้แล้ว
มาเที่ยวเล่นอยู่นี่เหรอครับ ถึงไม่ไปทำงานเนี่ย ท่านซีอีโอ
ฉันกลับก่อนนะ
แกอย่าไปยุ่งกับพวกบ้านพิมานเดช กับมันก็ไม่ได้ แกก็รู้ไม่ใช่หรอว่าท่านประภพบีบฉันขนาดไหนตอนนี้ ฉันอาจต้องเล่นงานมันก็ได้
พี่จะทำอะไรอ่ะ
มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าฉันเอาชนะบ้านพิมานเดชไม่ได้ ฉันยอมตายดีกว่า แต่ว่าก่อนตายนะ ฉันขอลากพวกมันลงนรกไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นไอ้น้ำ ไอ้ดิน หรือว่าใครก็ได้
อยากบอกว่ารักก็ได้แต่ซ่อนไว้ในใจ อยาก ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ